ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไงบอกตรงตรงเธอนะเธอเห็นทุกทีแล้วมันกวนใจ สวัสดีค่ะทุกคน 안녕하세요 คลิปข้างต้นก็คือมากับเพลงตกหลุมรัก เราจะไม่มาทำ react ก็ไม่ได้ เพราะเราเป็น stan ค่าย XOXOentertainment แล้วก็โตมากับกามิกาเซ่ วันนี้เราก็จะมา react เพลง DAMN ของพี่ WAII กันค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า 1 2 3 ไป ขออนุญาตใส่แว่นนะคะ ทุกคน อู้
Queen B
สีผมแซ่บมาก
WAII. I'm back. I used to cry แทบจะตายเพราะน้ำลายเขาแค่ใครที่เขาจ้องจะช็อตเกลียดฉันจะตายแค่ต้องการจะทำลายเธอที่ไม่เคยได้เจอกันมาก่อนไม่เคยมี
อู้ สวยมาก พี่ WAII สวยมาก
logic มีเพียง้แค่
อู
toxic ทำใจมัน panic วนเวียนจน addict
ขออนุญาต อ๋อ มีคำบรรยาย มีเนื้อเพลงค่ะ ขออนุญาตเปิดเนื้อเพลงค่ะ
เกลียใจพอฉันจะไม่
อุ้ยช็อตเมื่อกี้พี่ WAII น่ารักมาก
ทำใจมัน panic วนเวียนจน addict เกลียใจพอฉันจะไม่รอ
ขอเริ่มใหม่ ขอเริ่มใหม่ พร้อมกับเนื้อเพลงค่ะ
It's your Queen B WAII.
สวยมาก
I'm back. I used to cry แทบจะตายเพราะน้ำลายเขาแค่ใครที่เขาจ้องจะช็อตเกลียดฉันจะตายแค่ต้องการจะทำลายเธอที่ไม่
เนื้อเพลงคือแบบ ก็มาดิ
เคยได้เจอกันมาก่อน
แบบ สายฟาด
ไม่เคยมี logic มีเพียงแค่ toxic ทำใจมัน panic วนเวียนจน addict เกลียใจพอฉันจะไม่รอให้ใครทำลายฉันอีก
อู้ สวยมากพี่ WAII
ชีวิตของฉันฉันจะใช้ตามต้องการ คนที่เขาจะรักถึงฉันจะร้ายเขาก็ยังรัก
โอ้ ชุดดี
ใครอยากเหยียบย่ำอยากทำร้ายก็ช่างมัน คนที่เขาจะรัก้ถึงทำยังไงเขาก็ไม่รัก
อู
I don't give a damn. Damn.
เจ็บ
คนที่รักฉันต่างหากที่สำคัญคนที่ไม่รักก็แค่ต้องช่างมัน I don't give a damn, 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 damn.
คนไม่รักก็ ช่างมัน
I don't give a damn, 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 damn.
แจม แจมแจม
Hold up, always gotta say nay, nay.
เอ้ย ได
But kinda busy, busy, got no time for bros lately.
้
When we all set, you better pay the check. No drama, mama, baby, put that money on the deck.
อุ้ยชุดนี้สวยมาก
Go down low, do not take it slow, bitch. Roll, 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 you better roll this boat. Dig my gold, let me show, show, show.
อุ้ยชอบชุด
Bitch, please hold, I ain't no sheep 'cause I'm the GOAT.
นี้
ชีวิตของฉันฉันจะใช้ตาม
เอา จริงก็ชอบทุกชุด
คนที่เขา
สวยหมดเลย
จะร้ายเขาก็ยังรัก
อู
ใครอ้ยากเหยียบย่ำอยากทำร้ายก็ช่างมัน
สวยมากสวยมาก
ยังไงเขาก็ไม่รู้ I don't give a damn. Damn.
วู้
คนที่รักฉันต่างหากที่สำคัญคนที่ไม่รักก็แค่ต้องช่างมัน I don't give a damn, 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 damn.
ชอบเครื่อง หัวมาก
I don't give a damn, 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 damn.
เจม เจมเจม เฮ้ย ได้ ร้อง ได้แล้ว
Oh, I've got my wings on, looking out up in the sky, on the top before dawn, counting down, already set.
มีท่อนให้ร้องเพลงนี้ อุ๊ย
Burn up, burn up, dum dee da dee dum dum, burn up, burn up, dum dee da dee dum, burn up, burn up, dum dee da dee dum dum, burn up, burn up.
เนี่ยมันมี ท่อนให้ร้องตลอดเลย
Get the crown. Shining bright, I'm lighting up the dark now. Through the night, I'm shining, making sparks. Up so high, I'm putting on my crown now. It's a queen, bitch. I don't give a damn. ชีวิตของฉันฉันจะใช้ตามต้องการคนที่เขาจะรักถึงฉันจะรักเขาก็ไม่ว่าใครอยากเหยียบย่ำอยากทำร้ายก็ฉันมา
อุ๊ย อันนี้
I don't give a damn.
อุ๊ย สวยอะ เอฟเฟกต์
อยากทำ
กราฟิกการ์ตูนอันนี้สวยมาก
การคนที่เขาจะรักถึงฉันจะรัก
เอ้ย มัน
คนที่เขา
คือชุด ตกหลุมรักหรือเปล่า ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว
ฉันจะรักเขาก็ไม่ว่าใครอยากเหยียบย่ำอยากทำร้ายก็ฉันมา
ไม่ได้
I don't give a damn. Damn. คนที่รักฉันต่างหากที่สำคัญคนที่ไม่รักก็แค่ต้องช่างมัน
อู้ชุดนี้แซ่บมาก
I don't give a damn, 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 damn. I don't give a damn, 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 damn.
เจม เจมเจ ม เลิศ พี่ไหวเลิศ อันนี้เป็น stage TPOP Stage Show นะคะ 1 2 3 ไป
It's your queen bee. WAII.
เฮ้ย พี่ไหวสวยมาก สวยทุกชุดเลย
Damn.
ชอบอะ ชอบแบบ เมโลดี้เขาเรียกแบบนั้นใช่ปะ ที่มันมีท่อนผิวปากอันเนี้ย จังหวะดนตรีผิวปาก
WAII.
อู้แล้วมาชุดนี้ เป็นชุด ที่ชอบ
I used to cry แทบจะตายเพราะน้ำลายเขาแค่ใครที่เขาจ้องจะช็อตเกลียดฉันจะตายแค่ต้องการจะทำลายเธอที่ไม่เคยได้เจอ้กันมาก่อนไม่เคยมี
ก็ชอต อู อยากไปคอนเสิร์ตกามิกาเซ่เลยอะ นึกถึงคอนเสิร์ตครั้งก่อนๆ แบบอินกับโชว์พี่หวายมาก
Logic ไม่เพียงแค่ toxic ทำใจมัน panic วนเวียนจน addict เกลียดใจพอฉันจะไม่รอ ให้ใครจะร้ายฉันอีกชีวิตของฉันฉันจะใช้ตามต้องการ
ต้องกา ร
คนที่เขาจะรัก
จะ โอ้ท่าคือแบบ
ใครอยากเหยียบย่ำอยากทำร้ายก็ช่างมั
ฉันมา
น
โอ้
I don't give a damn.
ท่าเมื่อกี้เลิศ เนี่ย
I don't give a damn. Damn. คนที่รักฉันต่างหากที่สำคัญคนที่ไม่รักก็แค่ต้องช่างมัน I don't give a damn, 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 damn.
ช่างมัน แจมแจม
I don't give a damn, damn, damn,
แจมแจมแจม
Hold up, boys, gotta say nay, nay. Been kinda busy, busy, got no time for bros lately. When we all set, you better pay the check. No drama, mama, baby, put that money on the deck. Go down low, do not take it slow, bitch. Row, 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 you better row this boat. Dig my gold, let me show, show, show.
อู
Bitch, please hold, I ain't no sheep, 'cause I'm the GOAT.
้
ชีวิตของฉันฉันจะใช้ตามต้องการ
ท่าคือปังท่าคือเลิศ
ที่เขาจะรักถึงฉันจะร้ายเขาก็
อู้ แดนเซอร์ก็เต้นเก่งเก่ง
ใครอยากเหยียบย่ำอยากทำร้ายก็ช่างมัน
ไม่ก็ช่างมั น
I don't give a damn.
อู้ท่า
Damn. คนที่รักฉันต่างหากที่สำคัญคนที่ไม่รักก็แค่ต้องช่างมัน I don't give a damn, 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 damn. I don't give a damn, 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 damn.
แจม แจมแจม อู้
Boy, I've got my wings on, looking high up in the sky, on the top before dawn, counting down, I'm ready, set, burn up, burn up, dum dee da dee dum dum, burn up, burn up, dum dee da dee dum, burn up, burn up, dum dee da dee dum dum, burn up, burn up.
ชอบ
Get the crown, shining bright, I'm lighting up the dark now. Through the night, I'm shining, making sparks. Up so high, I'm putting on my crown now. It's a queen, bitch.
ชอบอ่ะ
I don't give a damn.
พี่หวายสวยมาก
ชีวิตของฉันฉันจะใช้ตามต้องการ คนที่เขาจะรักถึงฉันจะร้ายเขาก็ยังรัก ใครอยากเหยียบย่ำอยากทำร้ายก็ช่างมัน คนที่เขาจะรักถึงฉันยังไงเขาก็ไม่รัก I don't give a damn.
ท่าน วู้ สวยมาก
Damn.
แบบไม่ปล่อยกล้องเลยพี่หวาย
คนที่รักฉันต่างหากที่สำคัญคนที่ไม่รักก็แค่ต้องช่างมัน I don't give a damn, damn, damn,
แจมแจม
I don't give a damn, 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 damn.
แจมแจมแจ ม พี่ WAII สวย สวยมาก จบไปแล้วกับทั้ง MV และ stage ของพี่ WAII ในเพลง Gem ก็คือเซตทุกเซตสวยมาก เนี่ย ชมอีกแล้วเรื่องเสื้อผ้า makeup ของทีมของ XOXO ทีมของค่ายเนี้ยก็คือแบบชุดสวย makeup เลิศตลอดไม่ว่าจะวงไหน แล้วเนี่ยกี่เซตกี่เซตกี่เซตก็สวยอะเซตก็สวยแล้วแบบมันลงตัว พี่ WAII สวย เสื้อผ้าหน้าผมดี เลิศ แล้วพูดถึงเนื้อเพลงก็คือ กินใจมาก แบบใครจะฉอดฉันก็ช่าง ฉันจะรักแค่คนที่รักฉันเท่านั้น คนไม่รักฉันก็ช่างมันปล่อยไปอะไรแบบพี่ WAII ปัง พี่ WAII เลิศ เนี่ย แล้วที่เป็นฉากทุบเอ้ย เป็นฉากถือค้อนก็คือแบบ พี่ WAII ไม่ได้ถือค้อนมาทำอะไรนะ ถือมาทุบชาร์ตค่ะ ทุบชาร์ตทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแบบ เลิศที่หนึ่ง ดี ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะมันดี มันปัง มันเลิศ ทุกคนต้องได้ไปฟังค่ะ แนะนำจริงๆ สวย ถ้าเต้นก็แบบเซ็กซี่ พี่ WAII ก็สวย นั่นแหละค่ะ ฝากเพลงพี่ WAII ด้วยนะคะทุกคน ไปตามฟังกันได้ทุกสตรีมมิ่ง ทุก Official Account อะไร ไปตามฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย